มนุษย์เราทุกคนจะต้องมีเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีเป้าหมาย เราก็จะโดนชีวิตมันเตะซ้ายเตะขวา เหมือนที่โค้ชเดิร์ดเคยโดนมา เพราะว่าเราไม่มีจุดเดิน เราไม่มีเป้าหมายในชีวิต โค้ชเขาบอกอย่างนี้ว่า การที่เราจะร่ำรวย การที่เราจะออกมาจากชีวิตแบบนั้นน่ะ ออกมาจากชีวิตไม่ว่าคุณจะโดนอะไรในตอนนี้ คุณจะออกมาไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งพอ การที่เราอยากจะรวย มันไม่ได้เริ่มที่เงิน จะต้องใช้สมอง ใช้สมองตั้งเป้าหมายก่อน ว่าเรา อยากจะได้ชีวิตแบบไหน เขียนสิ่งที่คุณชอบ เขียนในสิ่งที่คุณอยากได้ ชีวิตเนี้ยคุณอยากได้อะไร อยากมีชีวิตแบบไหน อยากมีชีวิตแบบ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า วันนี้ไปนวดดีกว่า วันนี้ขับรถไปเที่ยวทะเลดีกว่า วันนี้ไปเที่ยวหาพ่อหาแม่ดีกว่า อิสระแบบนั้นไหมที่คุณต้องการ อะไรที่คุณต้องการ เงินเดือนเดือนละ1 ล้านไหม อะไรที่คุณต้องการ เขียนเป้าหมายมานะ คุณให้เขียนเป้าหมายลงไปเลย พรั่งพรูลงไปเลยว่าเป้าหมายของคุณเนี่ย ชีวิตที่คุณอยากได้มันเป็นยังไง เขียนลงไปให้หมดเลย สามีดีกับฉันยังไง ภรรยาดีกับฉันยังไง ลูกเต้าดีกับฉันยังไง ฉันรักและเมตตาลูกเต้าฉันยังไง ฉันรักและเมตตาผู้คนยังไง ฉันทำบุญเดือนละเท่าไหร่ ฉันไปเที่ยวที่ไหน อันนั้นเป็นเป้าหมาย เป็นเป้าหมายแห่งชีวิตที่คุณจะต้องเขียนมา ใน 30-90 วัน คุณจะเห็นผลทันที คุณจะเห็นว่าชีวิตคุณน่ะมันเปลี่ยน ก่อนที่คุณจะเริ่มลงทุนกับการเงิน ให้คุณเขียนเป้าหมายก่อน ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณก็จะไม่รู้ว่า จะไปทำธุรกิจอะไร จะไปขายของอะไร จะไปทำงานบริการอะไร ถึงจะได้เงินจำนวนนั้นมา หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เรื่องเงินหรือว่าเรื่องที่มันจะได้มายังไงอ่ะ ยังไม่ต้องไปคิดถึง คนที่สำเร็จ หรือมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือเอลอน มัสก์เขามีภาพในหัว เขามีชีวิต เขาสร้างชีวิต สร้างสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ เขาคิดก่อนในหัว Facebook มันไม่มีขึ้นมาเลย เพราะว่าวันนี้วันนี้อยากทำ Facebook ไม่ใช่ Facebook มันก่อขึ้นในหัวของเขามานาน ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ เป็นปี 2 ปี 3 ปี ไม่รู้ เราไม่รู้ด้วย ถูกไหมคะ เรารู้ เราพอมาเห็นอ่ะ Facebook แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ในหัว มาร์คซักเกอร์เบิร์กนานสักเท่าไหร่ นั่นแหละ ชีวิตคุณก็เหมือนกัน คุณจะต้องสร้างภาพชีวิตของคุณอยู่ในหัวของคุณ แล้วก็เขียนลงมาในกระดาษ นั่นคือการตั้งเป้าหมาย สำคัญมาก นี่คือก้าวแรกของคุณ ก้าวแรกของคุณจะ ไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการเป็นก้าวแรกที่สำคัญ ทุกวันที่เราจะต้องเขียนก็คือเป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการ personal goal นะ personal goal ก็คือเป็น ตัวเองตัวเราเองเนี่ยเราอยากจะเป็นใคร เราอยากเป็นมหาเศรษฐีหรือเปล่าเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างเราอยากเป็นครูสอนออนไลน์เราอยากเป็นพ่อค้าขายของที่รวยที่สุดในโลก อะไรก็แล้วแต่เขียนพรั่งพรูลงไป Think goal ก็คือคุณอยากมีอะไรบ้านเรือยอชต์เครื่องบินอะไรก็ได้สถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้เรือสำราญอะไรก็แล้วแต่เขียนลงไปอย่าเพิ่งไปกังวลว่ามันจะได้มายังไงเป้าหมายที่3ก็คือ economy goal ก็คือ เงินเรื่อง finance เรื่องเงินทองนะอยากได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่เขียนจำนวนเงินลงมาเป๊ะๆนะคะอย่าไปคิดว่าอ๋ออยากได้เงินเยอะอย่าไปเขียนแบบนั้นนะคะให้เขียนมาลงไปเลยว่าเป๊ะๆเลยว่าอยากได้เงินเดือนเดือนละ1 ล้าน 2,350,000ว่าไปเขียนเป้าหมายเสร็จแล้วนะ Brian Tracy บอกว่า หยิบเอา มาเป้าหมายที่สำคัญเป้าหมายที่คุณอยากได้มันที่สุด เอามาสัก3อันหรือ4อันเป้าหมายตัวตนเป้าหมายสิ่งของแล้วก็เป้าหมายเงินทองหยิบมาละอย่างละอันก็ได้หัวข้อละอันแล้วก็ ใต้หัวข้อเนี่ย ใต้เป้าหมายของเราเนี่ยทุกหัวข้อ3หัวข้อที่เราหยิบมาเนี่ย ให้คุณพรั่งพรู วิธีที่จะได้รับมันมา20ครั้ง20อย่าง นะไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำไม่ได้อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้อันนั้นเอาออกไปก่อน เอาคิดวิธี เอาเขียนคิดวิธีอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปกลัวว่า เอ้ย อะไรอ่ะมันจะได้มายังไงนะ อย่าเพิ่งไปกลัวอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะได้มายังไงให้เขียนวิธีให้เขียนแผนการลงไปก่อน เขาบอกว่า Brian Tracy บอกว่าจากการวิจัยจากการค้นคว้าของวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยไม่ค่อยจะใช้สมองเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการที่เราทำ แผนการเขียนแผนการ20แผนการลงในเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะให้เราขุดสมองของเราออกมาใช้มันหลายชั้นเราก็จะเอาแบบเอาความคิดที่แบบเบื้องลึกลงมาฟื้นมา ใช้มันเลยยิ่งคิดมันก็จะยิ่งเห็นนะอันนี้เป็นธรรมชาติของสมองเราที่มันใช้มันทำงานแบบนี้ยิ่งเราคิดมันก็ยิ่งพรั่งพรู ยิ่งคิดคือเหมือนแบบว่า มันจะไม่หมดนะมันยิ่งใช้มันจะยิ่งออกมาเยอะมันจะยิ่งพรั่งพรูการเขียนเป้าหมายสมมติว่าคุณบอกว่า ฉันอยากได้เงินเดือนเดือนละ1 ล้านบาทถูกไหมคะ ให้คุณเขียนว่า ฉัน มีเงินเดือน 1 ล้านบาททุกเดือน นะ เริ่มจากเดือนไหน ให้มีเวลาด้วยนะ จำนวนเงินแล้วก็เวลา นะแต่ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะได้จริงไม่ได้จริงอย่าเพิ่งไปสนใจนะให้เขียน ถ้ารักสมมติว่าคุณเขียนว่าฉันจะได้รับฉันอยากได้อะไรพวกนี้คือมันยังไม่ได้ไง เขาบอกว่าคุณต้องเขียนว่าคุณให้คือคุณได้รับมันแล้วคุณมีมันแล้วเขียนทุกวันทำไมต้องเขียนทุกวันเพราะให้มันเข้าในจิตใต้สำนึกของเราให้มันชิน กับความรู้สึกให้มันชินกับเป้าหมายนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายเราไม่ต้องไปคิดว่ามันจะได้มายังไงให้ตั้งไปอย่างนั้นทำแบบนั้นทุกวันอย่าไป ต้องคิดยังไม่ต้องคิดว่ามันจะได้มายังไงนะคะผลลัพธ์เนี่ยดูจากตัวเองนะคะ ตอนนั้นที่มีร้านนวด โค้ชมีร้านนวดเปิดร้านนวดอยู่เป็นคนที่แล้วตอนนั้นมันคิดว่า ร้านนวดเนี่ยพอปิดร้านไปเที่ยวเมืองไทยทีเนี่ยมันก็ไม่มีเงินเข้ามันก็เลยเกิดความรำคาญอย่างนี้ค่ะ จ้างคนอื่นเข้ามาก็ต้องจ่ายเขาทั้งที่บางครั้งเนี่ยลูกค้าก็ไม่อยากจะไปนวดกับลูกน้องเราถูกไหมเขามานวดกับเราเพราะเขาติดมือเราแล้วถูกไหม ก็เกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะ ไม่ อยากจะได้งานอะไรที่อยากจะได้ธุรกิจอะไรที่เราหลับไปแล้วเงินมันก็ยังเข้าอยู่ตลอดเวลาอยากได้แบบนั้นอยากได้ธุรกิจแบบนั้นนะก็คิดก็เขียนไปนะเขียนโดยที่แบบไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะได้อะไรมาจริงๆนะแต่ตอนนั้นก็เริ่มเรียนรู้กับ กฎแรงดึงดูดหรือว่า เริ่มพัฒนาตนเองเรียนเรื่องพัฒนาตนเองนะมันก็เกิดเหตุการณ์แบบว่า คือเราไปเที่ยวเมืองไทยเราก็คุยกับพี่เขาอะนะ บทสนทนามันจะใกล้หมดแล้วก็บอกว่า มาเซ้งร้านนวดสิอะไรอย่างเงี้ยพูดเปรอๆแบบไม่ได้ตั้งใจจะขายให้เขาด้วยนะ เขารับแบบว่าไม่ได้ต้องคิดเลยอ่ะโอเคโอเค อ่ะเห็นไหมคะขายธุรกิจให้เขา <laughs> ใครขายธุรกิจได้ง่ายขนาดนั้นนะ ขาย ก็เลยตกลง เขาก็ซื้อไปพี่เขาก็เซ้งร้านไปนะ เราก็ได้ซอสได้ทำงานเริ่มทำงานกับซอสนะเริ่มทำซอส หลังจากที่ขายไปแล้วมันรู้สึกว่าไองานซอสเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือน มันรออยู่แล้วรอเราอยู่แล้วที่จะระเบิดตัวมันออกมาให้เราเห็นน่ะนะคะ พอเซ้งร้านแล้วก็มีธุรกิจทำซอสเนี่ย มาต่อเลยก็มีการที่แบบว่ามีคนเขาบอกไปขายซอสที่ตรงนู้น เฮ้ยเอาขายซอสตรงนู้นอะเดี๋ยวมีลูกค้าติดต่อมาอยากจะซื้อเอาแบบขออ้อนวอนไปขายร้านใกล้บ้านเขาหน่อย อ่ะเดี๋ยวมีอีกหลายร้านเขาก็มาขอเป็น ตัวแทนขายเห็นไหมมันเป็นเหมือนมันรออยู่แล้ว มันเป็นเหมือนอะไรที่รออยู่แล้วรอการระเบิดตัว ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปกลัวว่าเป้าหมายของคุณที่คุณอยากได้เนี่ยมันจะมายังไง นะมันจะมีหนทางมันจะมีคนมาบอกมันจะมีเราอาจจะคิดว่าอุ๊ยเราอยากทำสิ่งนี้ว่ะมีความรู้สึกว่าอยากทำมัน เนี่ยมันจะนะได้มาแบบเนี้ยมันจะเห็นหนทางว่าเอ้ยอยากทำแบบนี้เดี๋ยวไปลองหาดิมันต้องทำยังไงเราจะมีความรู้สึกอยากทำเองมันบางครั้งมันจะมีคนมาบอกเรามาบอกช่องทางให้เรา บางทีเรามีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากได้สิ่งที่เรา ไม่อยากได้เป้าหมายเราจริงๆอ่ะมันจะไม่มีหนทางถึงหนทางมาเราโอกาสมาเราจะมองไม่เห็นมันนะเพราะเราไม่มีสติเราไม่มี เป้าหมายที่จะเหมือนเรายิงลูกธนูอ่ะเรายิงขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยมันจะไปตกที่ไหนเราไม่รู้แต่ถ้าเกิดเรามีเป้าเนี่ยเราจะยิงได้ถูกเล็งได้ถูกถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเรามีเป้าหมายเนี่ยอะไรคนเข้ามาพูดถึง กับเรื่องเนี้ยเรื่องคล้ายๆว่าจะเนี่ยเรื่องเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายของเราแต่เรื่องคล้ายๆที่ว่าจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันจะมีคนมาพูดจะมีเราจะไปดูเราจะเห็นน่ะเราจะเห็นเพราะว่าเรามีสติไงว่าเรามีเป้าหมายแล้วอุ้ยมันคลับคล้ายเฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ ไปทำแบบนี้นะมันจะต้อง ได้ไปถึงเป้าหมายของเราต้องไปทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่ได้มาแบบว่าตุ้มไม่ได้มาแบบเสกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคลับคล้ายคลับคลามามันจะมีโอกาสมันจะมีคนให้โอกาสเรา มันจะมีอะไรแบบเนี้ย นะคะ ต้องต่อเมื่อเรามีเป้าหมายว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะใครที่จะกำลังเจอปัญหาตรงหน้านะตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรชีวิตคุณจะอยู่ ในตรงไหนตอนนี้คุณเปลี่ยนชีวิตคุณได้ด้วยวิธีนี้แหละนะเพราะโค้ชเปลี่ยนมาแล้วนะ โค้ชเปลี่ยนมาแล้วกับวิธีนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชด้วยนะบ๊ายบาย